ไปดูแลน้องไป ค่อยๆเดินนะนะค่อยๆเดินนะ ข้ามสะพานไปแล้วข้ามสะพาน ข้ามสะพาน ข้ามสะพานไป หนูพี่นาราไปแล้วหนูพี่นารามอดไปแล้ว ลอดถ้ำไปแล้ว เออ เรื่องอะไรจะขึ้น ไปเลย เรื่องอะไรจะขึ้น หนูไปยิงปืนกับพี่นาราลูก ยิงปืนกับพี่นารา ยิงปืนกับพี่นาราตรงนี้ เดี๋ยวยิงปืนกับพี่นาราตรงนี้ ตรงนี้
น้าต้องยิงลูกบอล
นากดตรงนี้เนี่ยนากดตรงนี้นากดตรงนี้นี่ กดกดนี้กดนี้กดนี้ เอ้ย กดอีก กดใส่ลงไปแล้วใส่ลงไปแล้ว เอายิง เออยิงอีกเออ เอาเล็ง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 รังผึ้งเอายิง
พี่จะยิงให้โดนเลยนะเลย
เออ เอาใส่ไป ใส่ ไปไป ยิง เอ้ย พี่นาราเรายิงยังยิงให้ลง ยิงให้ลงให้เข้ารูสิ
หนูลง
ใส่นาราต้องเข้าไปเก็บแล้วแหละ เฮ้ย เอา ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
ไปเก็บมาอีก
นาราลงไปเก็บมา
พี่จะไปลงไปเก็บมา
เออไปเก็บมาไปหา อาวุธมา หมดแล้วรอก่อน รอก่อนนะ พี่นารากำลังไปเก็บ รอก่อนนะพี่นารากำลังไปเก็บให้ โอ้ รอก่อนนะพี่นารากำลังเก็บให้ พี่นารามาแล้ว นี่นี่ทางนี้แล้ว โหอันนี้โหนี่ รอลูกรอรอ นี่เอานารามายิงอันนี้ก็ได้ เอา เออรอก่อน เอออ่ะมาใส่นี่ลง
นี่เลยจะใส่
ยิ้มหน่อยนะ เอา ไปแล้วไปแล้ว ยิง ยิง ยิงเอ้ย เห็นไหมลูกบอลเปลี่ยนสี